มายด์ ณภศศิ ตอบกลับ เหตุชุดเหมือนแอฟทักษอร จนเกิดดราม่า เป็นเรื่องดราม่าให้วาวุ่นใจอีกแล้ว หลังสาวมายด์ ณภศศิสุรวรรณหรือมายด์อุทัยทิพย์ อดีตเน็ตไอดอลชื่อดัง เพราะตั้งแต่ตกเป็นข่าวว่าเป็นสาวคนใหม่ของสงกรานต์เตชะณรงค์จะขยับตัวทำอะไร ก็โดนจับตามองตลอด อย่างล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพในไอจีหลังไปชมคอนเสิร์ตมาเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 20 มกราคม แล้วบังเอิญใส่ชุด เหมือนกับแอฟทักษอร ภักดิ์สุเจริญ ที่ใส่ออกงานอีเวนต์วันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา ก็มีดราม่าระอุตามมาทันที โดยชาวเน็ตได้เข้ามาซัดกันนัวจนกลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในขณะนี้ และล่าสุด ฟังกันชัดๆ มายด์ ณภศศิอัดคลิปเผยถึงเหตุที่ต้องเปลี่ยนชุดกระทันหัน บังเอิญเหมือนแอฟทักษอร จนกลายเป็นดราม่าขนาดย่อม หลังชาวเน็ตถกสนั่นเมื่อมายด์ ณภศศิออกมาโพสต์ภาพที่เจ้าตัวแต่งชุดเหมือนแอฟทักษอรโดยบังเอิญ ซึ่งดราม่าเกิดจากมีชาวเน็ตแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่เปรียบเทียบว่าแอฟสวยกว่า และฝ่ายที่ซัดกลับว่าทำไมต้องมาแซะ แต่ในส่วนที่ว่าทำไมสาวมายใส่ชุดนี้เธอได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอในช่อง TikTok ส่วนตัว เป็นคอนเทนต์ vlog ที่เจ้าตัวได้ไปออกงานอีเวนต์ชมคอนเสิร์ต
ทันรถเรื่องมันก็มีอยู่ว่ากางเกงของชุดของเรามันยาวมากๆเกินไปไม่สามารถใส่เดินได้เราก็เลยต้องวิ่งมาที่เอ็มโพเรียมเพื่อมาเปลี่ยนชุดกระทัน
ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่มายได้สวมชุดดังกล่าวจนกลายเป็นดราม่า ภายใน
เปลี่ยนชุด
หัน
คลิปนี้จะเห็นว่าตอนแรก
เรียบร้อยแบบทันเวลาสุดๆค่ะ ก็ต้องรีบขับรถไปเจอผู้จัดการกันต่อนะคะ
มายได้สวมชุดสีน้ำเงินยาว แต่สุดท้ายเปลี่ยนมาสวมอีกชุด
เรานัด
เพราะมีปัญหาในเรื่องของการเดิน โดยเจ้าตัวได้อธิบายเอาไว้ในต้นคลิปว่า วันนี้จะพาไปอีเวนต์ด้วยกัน แต่มีเรื่องพีคก่อนไปงาน คือเรื่องมีอยู่ว่ากางเกงของชุดเรามันยาวมากๆเกินไป ไม่สามารถใส่เดินได้ เราก็เลยต้องวิ่งมาที่เอ็มโพเรียม เพื่อมาเปลี่ยนชุดกระทันหัน ด้านชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่น มายเธอสวยมาก ส่งประกวดมิสแกรนด์สวยสง่ามาก สวยที่สุด เน็ตไอดอลในตำนานชอบมาก สวยมากเลยค่ะสองสาว ชุดสวยคนใส่ทุกคนต้องสวยสุดๆค่ะ แต่ก็มีหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาทักเรื่องชุดว่าเหมือนแอฟ โดยสาวมายก็ได้แต่คอมเมนต์กลับเป็นรูปหัวใจ